นักบิดสายลุยต้อง เดี๋ยวดูทุกคนนะ วันนี้มาดึกหน่อยครับ เพิ่งว่างนะ
ผมว่าแม่งแม่งแบบ
มามามา
ตายง่ายนะอันเนี้ย
ผมไป
ใช่ครับ
เดี๋ยวทุกคนวันนี้ผมจะมาจกนะเดี๋ยวเดี๋ยวผม หาจกปูนดีกว่าเดี๋ยวไปเช็คราคามอไซค์ก่อนนะ <laughs> เพิ่งเพิ่งไปเจอเทคนิคใหม่มา ใช้มอไซค์จก เอ้ยแต่ผมมีเทคนิคลับกว่านั้นอีก โหดกว่าใช้มอไซค์จกอีกแหละ แต่ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะแต่ผมแบบไม่รู้ว่า ใครมีใครเผื่อเผื่อใครไม่รู้นะอืม อันนึงอันนึง ผมเคยทำเซิร์ฟเก่าอยู่โคตรเกรียนอ่ะ สำหรับคนงบน้อยนะใครอยากอยากอยากเอาไปทำก็ลองไปทำดูได้นะ แต่จะโดนอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับใครเข้ามาใหม่ฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เฮ้ย มอเตอร์คอร์ มอเตอร์คอร์ นี่นี่นี่ สองหมื่นห้าแปดหมื่นห้าโอ้โหไม่คันแพง ไอ้นี่ มันไม่ใช่สองหมื่นไอ้เชี่ยนี่มันสองแสนเนี่ย ขอคันไม่ไม่เกินห้าหมื่นอีกไหม ว้าย เฮ้ยหกหมื่นห้านี่ก็น่าสนนะ แต่ผมมีไม่ถึงว่ะทุกคน ตัวคอ มีแค่นี้เหรอ มีร้อย คันนี้แปดหมื่นห้า คันนี้สองแสน สองแสนสาม อันนี้วะหกหมื่นห้านี่น่าจะคุ้มสุดแล้วล่ะ ห้าหมื่นสามนี่ก็ยังไงอยู่อะ ได้ได้ได้ผมจะไปจกอยู่เนี่ยนะ เฮ้ยทุกคนผมอยากได้คันนี้ว่ะแต่เงินผมไม่พออ่ะ เงินมีเท่าไหร่วะ มีสองหมื่นห้า ไอตัวมีหมื่นหนึ่งเอาไอดีทุกคนผมเอาทำไงดี มันต้องใช้มอไซค์อ่ะผม ยังไงครับ คือมันต้องใช้อ่ะมอไซค์อ่ะ เอารถใหญ่ไปมันไม่เนียนอ่ะ เอาไอดีทุกคน ผมมีอยู่แค่สามหมื่นอ่ะ ไอเชี่ยอยากจบไปเนี่ย เดี๋ยวผมเอาไอดีทุกคน วิ่งเอาได้ไหม <laughs> วิ่งขึ้นไปเลยไง ตำรวจไม่มีไอ้เหี้ยมีเจ็ดคนเลยว่ะว้าว ผมเสียวอ่ะทุกคน เฮ้ย ผมกลัวเกมว่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วผมผมทำวิธีเนี้ย จบ พีจีไปจบกับใครครับ จบคนเดียวครับผมจบคนเดียวแล้วผมยังไม่มีเพื่อนในเกม ไอ้เหี้ยแล้วผมผมทำวิธีนี้รอดโคตรบ่อยอ่ะแต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้มันจะรอดหรือเปล่าแต่มันต้องใช้มอไซค์อ่ะ มันจะเนียนกว่า ไอ้เหี้ยแล้วเซิร์ฟนี้ไม่มีอีพ็อกขายนะ เอาไอ้ดีทุกคน ใช่เอาไอเดีย มันต้องใช้มอไซค์อ่ะ เอ้ยหรือมันมีจักรยานเปล่าวะเอ้ยผมก็ลืมดู เฮ้ย มอไซค์ใครวะ ขึ้นได้เปล่าวะ เช็คหน่อยเช็คหน่อย อุ้ยขึ้นได้ด้วย เอาสวยดีเอาเก็บรถเลยเก็บรถเลยเนี่ยเก็บรถก่อน อ่าอยู่ดีกูได้มอไซค์ขับเลย เอามอไซค์ไปเก็บก่อนทุกคน เฮ้ยเอารถยนต์ดิ เก็บก่อน มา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 ได้มอไซค์แล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องเสียตังค์เลย ไอ้เหี้ยแต่มันตำรวจมันมาหมดเลยนี่ถ้าสมมติผมโดนอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วผมเสียวอ่ะไอ้เกมมาหัวโตได้เลยกูเหี้ยแล้วผมไม่เคยจบเติมนี้ด้วยนะ ไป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  เฮ้ยตำรวจไล่เคสปะ มาได้ยินเสียง มันไปไล่เคสมันไปไล่เคสมันไปไล่เคสไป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  ได้ยินเสียงหมอปะ ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ผมไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์ไปจกแล้วทุกคนเดี๋ยวรอดูรอดู ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จับมอเตอร์ไซค์ไปจอด นี่มันต้องขึ้นตึกอย่างนี้ เทคนิคนะทุกคนให้ขึ้นไปชั้นสามเลยนะ เออ แต่ผมไม่รู้ไม่มีคนจบต่อ เยี่ยผมเสียวว่าผมไม่ได้จบปูนนานเนี่ยกลัว แอบเอามอเตอร์ไซค์แอบมาตรงนี้ เอาเปิดท้ายรถได้ป่าวะ โอ้มันเปิดไม่ได้เออลืมไปไม่ใช่รถกู ไปไปไปดูคน แล้วจูน ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มามาจบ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 ไอ้เหี้ย ผมกลัวว่ะทุกคนตำรวจแม่งเจ็ดคนน่ะ เอ้ยมันไล่เคสอยู่ไม่ใช่เหรอนะ เอาตรงไหนดีกองไหนดีถ้ามันไม่มีเหรอ เอ้า เฮ้ยชั้นสามไม่มีปูนเหรอพูดไปเล่น อย่าบอกนะเธอมีข้อออกชั้นสามอะ อ้าวไอ้เหี้ยผิดแผน โอ้ทุกคนแล้วผมจะทำไงอ่ะผิดแผนอ่ะ เอาเขาออกหมดเลยเหรอชั้นสามอ๋อ อ๋อเขาน่าจะ ไม่ให้จบชั้นสามไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีแผนสำรองผมมีแผนสำรองนี่เอ้ยที่มันจะได้ป่าวะ ผมกลัวเกมอ่ะผมไม่อยากลองชั้นสองเลยกลัวเสียวเกมอ่ะ เพราะเกมขึ้นมาก็ไม่ค่อยคุ้มเลย ชั้นสองมีปะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าตึกปูนไม่มีปูนเลยอ่ะ อืม โอเค ชิบหายแล้วทุกคนเอาไงดีอ่ะ ผมว่าโอเคผมรู้ละไม่น่ามีปูนให้กูจบละ เดี๋ยวเราผมไปผมไปตึกอื่นดีกว่า ใช้มอเตอร์ไซค์จกเลยแล้วกัน ถ้าถ้ามันจะถ้ามันจะยากขนาดเนี้ย โอเคเปลี่ยนแผนทุกคนเปลี่ยนแผนวิธีนี้ผมใช้ไม่ได้ตึกเขามีข้อออกหมดเลย โอ้กะว่าวิ่งจกอ่ะ อ๋อ อ๋อ แล้วกูลงทำไมเนี่ย ไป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  ใช่ใช่ใช่กำลังไปครับกำลังไป ไอ้เหี้ยเรารถใครเนี่ยกูยังไม่รู้เลย เอามาขับเฉยเลย ปึ๊บ ไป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  เอ่อ ตึกนี้ดีไหมอ่ะ ตึกนี้ดีปะ เอาไงดีทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมวางแผนก่อนผมรอบแรกผมวางแผนมาแล้วแต่มันผิดแผนนะ เพราะผมก็เพิ่งมาเล่นประเทศนี้ได้ไม่นานเนี่ยเลยไม่ค่อยรู้อะไร เนี่ยน่ะ ผมเคยทำกับน้องผมอยู่อะแต่ไม่ไม่รู้ว่ามันจะได้เปล่าอะเนี่ยตำรวจมาปุ๊บเนี่ย วิ่งมาแล้วก็ลงไปเลยอะ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้มันจะมี อาร์ วัน หรือเปล่า เอาไงดีทุกคนจกเลยปะ ในตัวกูมีของผิดกฎหมายเปล่าวะ ผิดอะไรอย่างนั้น มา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  มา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 ไอ้เหี้ยเราจกได้ด้วยนะประเด็นทุกคนผมเอาดีปะ เกมก็เกมอะเอาไหมไอ้เหี้ยผมกลัวว่า สามไปเลยแล้วกันสามสองหนึ่งไป เอ้า อ๋อมันเป็นมินิเกม อ่ะแล้วกูจกติดด้วยไอ้เหี้ยกูเล่นสุดด้วย มามามา มาเปล่าวะ มาป่ะทุกคน มาป่ะ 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 ไปเร็วเร็ว ไปเร็วตำรวจไม่มาไปเร็วกลัวปูนกันอีก นี่ไงนี่ผมจะทำนี่ ไอ้เร็วราชาเปอร์ กลัวก็กลัว ไปดีกว่าโอ้ย เปิดไฟไว้กันเพื่อความเนียนเดี๋ยวมันรู้ว่าเรามาจบอะไรนี้ เฮ้ยตำรวจไม่มาหรอ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงผมได้ยินเสียง ตำรวจมีหกคนครับเยอะอยู่นะเอาจริงเยอะอยู่เยอะอยู่ เฮีย <laughs> เอาลืมไปไม่ใช่รถกู ได้ปูนได้ว่าปูน เนี่ยซีเมนต์ เดี๋ยวผมไปเอารถจริงมาเอามาเก็บก่อน ไอ้เหี้ยรถเจ้าของรถเขาอยู่แถวนี้เปล่าวะเผื่อๆมันไล่ก็ตืบไปเลย
ตกปลาหน่อยครับ
เก็บปูนเก็บปูนเก็บปูนเชี่ย ลูกแรงชีวิตตำรวจไม่มา ตำรวจมาแล้วมึงเกมนี้ เก็บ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  โอ้ย เหี้ยดีนะมีมอเตอร์ไซค์ว่าง ไปเร็วผีมา เอาตึกเดิมไหมเอาตึกเดิมป่ะเอาตึกเดิมป่ะหรือว่า ตึกเช็ค ค้างเหรอ stream ค้างจัง ค้างเหรอ ใช่เหรอค้างเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแก้ให้เดี๋ยวผมแก้ให้ ใช้ ซี พี ยู ได้ป่าวะ มันน่าจะต้องอยู่ stream อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มันต้องอยู่ stream อ่ะ เอาไงดีอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาไงดีอ่ะมันค้างเหรอ เฮียมันค้างได้ไงวะ มันเป็นแหลกๆใช่ไหม มันเป็นแหลกๆใช่ไหมครับ โหลดูคุยผมไหนดีผมไม่รู้ว่านี่ผมจะทำยังไง อ่าได้ได้ได้ ผมตั้งเป็น จี พี ยู เปล่าเดี๋ยวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันค้างอ่ะ หรือเปล่า ค้างปะค้างปะ อุ้ยอุ้ยไอ้เชี่ย ไอ้สัส ค้างแต่ดู อ๋อ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้มันดีๆไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขออยู่ stream แป๊บนึงได้ปะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวแก้ให้ มันต้องอยู่ stream อะแป๊บนึง แป๊บเดียวแป๊บเดียว ใช่เหรอเลิกค้างแล้วเหรอ อะไรวะ เออเผื่อไว้ก่อนนะแต่ถ้ามันยังเป็นอีกก็เดี๋ยวผมแก้ให้โอเคครับ ไปไปไปจกต่อจกต่อไปรุ่น มันต้องมันยังจกต่อมันยังจกต่อไอ้เหี้ยตึกนี้กูว่ามึงไม่รอดแน่เลยเหี้ย ผมต้องเอาตึกที่มันแบบ เงียบๆอ่ะ อุ้ยวาย มันตั้งเป็นตึกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับโอเคโอเคเลิกข่าวแล้ว เอ้ย เมื่อกี้ไม่เบาไปปะไม่เบาไปปะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผมจะได้ตั้งให้มันดังขึ้น ไม่เบาไปปะ โอเคครับไม่พอดีเนาะ เมืองที่พี่เล่นอยู่ต้องสอบไหมสอบครับเออแต่ตอนนั้นผมมาช่วงที่เขาเปิด สอบ whitelist ฟรีครับแบบ คือแค่ไปกรอกแล้วก็ เอ่อไปให้เขาถามชื่อนิดหน่อยนิดหน่อยก็ได้นะครับน้อง เบาอ่ะ ดังขึ้นไหมครับดังขึ้นไหมดังขึ้นไหม พอดีไหมพอดีไหม พอดีไหมครับพอดีไหมพอดีไหม คือตอนนั้นผมไปช่วงที่เขาเปิดแบบให้แบบคือแค่ไปกรอกแล้วก็ไปให้บอกชื่ออะไรเขานิดๆหน่อยๆครับแล้วก็ได้เลยไม่ต้องพูดเรื่องกฎอะไรเลย ใช่ใช่ แต่คือก็จะให้ดีก็ควรรู้กฎ roleplay พื้นฐานก่อนนะครับว่า พวกแบบ พี จี พวก เอ็ม จี อะไรอย่างเงี้ยมันมันคืออะไรแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ ตอนตอนนี้ไม่พอดียังครับ ดังเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลครับเป็นไง เบาอีกไหมเบาอีกไหม เบาอีกไหมครับเบาอีกไหมหรือว่า ดังไหม เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตแก้เสียงพวกอันนี้นิดนึงนะครับ ตอนตอนนี้ไม่พอดียังครับ เสียงเกมเบาเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผม แก้พวกไมค์อะไรก่อน ครับผมเป็นไงเป็นไงเป็นไง เบาไปปะ พอดียังครับพอดียัง อืมน่าจะพอดีแล้วเนาะหรือว่าดังไป ฮัลโหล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  เอ่อ จริงๆอยากเปิดอยู่ครับแต่แบบบางทีมันโดนลิขสิทธิ์นะครับผมไม่ค่อยอยาก ให้แบบมันวุ่นวายอ่ะอืม จริงๆก็เปิดได้นะ เดี๋ยวลองหา คู่ครับ เพลงอะไรดีอะ อืม เอาเพลงอะไรดีทุกคนเอาเพลงอะไรดี ผมไม่รู้จะเปิดเพลงอะไรดีอ่ะ แต่นะทุกคนนะครับผมขออนุญาตเซตพวกเสียงพวกนี้แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง ไล่ลักได้เหรอมันไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอ มันติดลิขสิทธิ์นะทุกคนเดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์อ่ะผมไม่อยากโดนอ่ะ มันจะโดนลิขสิทธิ์อ่ะดิ เอาเป็นเพลงพวกอันนี้นะพวกแนวแก๊งอ่ะได้ปะ แบบพวกของแบบ เจ เค พวกดูไว้อะไรเงี้ย เอออย่างนี้ไม่รู้จะโดนเปล่านะ มันโอ้โหเพลงของตอนนั้นก็โดนครับโดนโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันผมผมลองเปิดแล้วไงเมื่อเมื่อวานอะไลฟ์เมื่อวานอะโดนแล้วผมผมถึงลบคลิปไอ้ไลฟ์เมื่อวานออกไป นั่นแหละโดนเหมือนกัน ผมก็ไม่เคยฟังเหมือนกันนะเพลงของ เจ เค ลองฟังดิ ดังไปปะ ลดลงอีกเหรอ เออเพลง เจ เค เนี่ย
สัญลักษณ์ของคนที่จากมันอยู่ที่อกและกูไม่ทิ้งแค่ไว้ข้างหลังและต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
พอไปปะหรือว่า
กู king of ในสูทดำพวกกูไม่ท้อไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ
สวัสดีคนดูใหม่ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ไอ้และคำที่ดูถูกกูแจกคุยไปทำเอง
เดี๋ยวเราจบคุยกันทุกคนเซตเรื่องเสียงแป๊บนึงนะครับ
ให้มึงดู
พอได้อยู่ใช่ปะ เสียงพี่เบาเอ้าสรุปมันดังหรือเบากันแน่ ฮัลโหลครับฮัลโหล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  พอดียังพอดียังพอดียัง เอาเพลงลมหายใจเข้า โอ้ยจะกับเพลงอะไรล็อกแต่ละเพลงนะ <laughs> จะเพลงดีๆก็เป็นแต่เพลงลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อันนี้จะกระเพลงอะไรล็อกลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะฟังอยู่โรงเรียนจนจะจะกระเบื่อแล้วนะ โอเคครับโอเคโอเคฟังจบจบต่อทุกคนจบต่อหาที่จบก่อน โอเครถรถตำรวจเซิร์ฟนี้ไม่ขับมันแต่งด้วย แต่โชคดีที่แม่งไม่ได้จูน แม่งไล่ชี้ไม่ได้ไปเรื่อยไม่ทุน เอา โอกาสเรามาแล้วเว้ยแล้ว ราชาจูน เฮ้ยตึกแดงนี่ว่า แดงตึกแดงตึกแดงมันน่าจะขึ้นมาไม่ทันนะ ผมว่า ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้เขาจะออกหรือเปล่านะผมเคยเล่นมามันจะออก stream lag ไหมทุกคน stream lag ไหม stream มัน lag ไหม ถ้ามัน lag เดี๋ยวผมจะได้แก้ให้ เอ้าเซิร์ฟนี้ไม่มีหรอ โอ้โหจบแล้วตึกแดงก็ไม่มี สรุปมันมีมันมีตรงไหนบ้างวะเนี่ยเซิร์ฟเนี้ย โอเคครับโอเคโอเค เพราะว่าบางทีผมดูในเครื่องผมมัน ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ มันไม่ค้างแต่มันไม่ค่อยลื่นใช่ปะหรือว่ามันลื่นอยู่ เพราะมันมันยังปรับได้อีกอะ
Light up fires. Hydro helps you easily find and destroy pyro mobs, and you can defeat
เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เอาไงดีทุกคน เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับให้เดี๋ยวผมปรับให้ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนผมขอหยุด stream แป๊บนึงนะครับมันจะเดี๋ยว stream ให้ใหม่แป๊บเดียวแป๊บเดียว